ลูกชายศรเพชรศรสุพรรณโพสต์แจงดราม่าเพลงหน้าศพไวพจน์เพชรสุพรรณฟาดไม่รู้อย่าโชว์โง่โร่เตรียมฟ้อง เรียกว่าเพิ่งจะเป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการเพลงไปค่ะหลังเสียนักร้องอาวุโสคุณภาพไปถึง2คนพร้อมกันสำหรับไวพจน์เพชรสุพรรณและศรเพชรศรสุพรรณที่จากไปอย่างสงบในช่วงที่ผ่านมาแต่จู่ๆก็เกิดดราม่าขึ้นหลังมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การแสดงโชว์ในงานศพของไวพจน์ว่าทำไมเล่นแต่เพลงของศรเพชรล่าสุดค่ะทางด้านลูกชายศรเพชรก็ไม่รอช้าไม่ปล่อยให้ข้องใจนานออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่าผมขอชี้แจงงานเมื่อคืนหน่อยนะครับผมกับทางเจ้าภาพสนิทกันเขาให้ผมเอาวงพ่อศรเพชรไปเล่นให้เล่นเพลงไวพจน์ศรเพชรคุณมาโพสต์ว่าพวกผมเล่นแต่เพลงศรเพชรไม่เล่นเพลงไวพจน์สาลิกาไร้รังนักร้องบ้านนอกแก้วรอพี่บวชพระดีแน่รักพี่ลึกพวงมะนาวเป็นเพลงของลุงไวพจน์ครับแฮชแท็กไม่รู้อย่าโชว์โง่ผมทำอะไรปรึกษาทางครอบครัวลุงไวพจน์ตลอดพ่อกับลุงคือครอบครัวเดียวกันไวพจน์ศรเพชรรักกันดีแต่คุณอย่าเสือกรู้ดีซึ่งหลังจากที่ลูกชายของศรเพชรศรสุพรรณได้ออกมาชี้แจงด้านคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็รีบเข้ามาโพสต์ข้อความขอโทษทันทีค่ะโดยระบุไว้ว่าผมคือคนที่ไปคอมเมนต์นะครับผมขอโทษกล้วยแขกและป๊อปและทีมงานศรเพชรศรสุพรรณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ไปแต่ใจผมไม่มีเจตนาที่ไม่ดีกับทุกคนเลยผมคอมเมนต์ไปเพราะไม่รู้จริงๆขอโทษทุกคนด้วยใจครับขอบคุณกล้วยแขกและป๊อปด้วยที่เข้าใจผมเพราะผมก็ชื่นชอบทีมงานทุกคนรวมถึงนักดนตรีเมื่อวานผมเสร็จงานตั้งแต่ 4 โมงเย็นผมก็นั่งรอดูดนตรีจนถึง 1 ทุ่มกว่าๆผมถึงกลับกรุงเทพผมขอโทษจริงๆขอบคุณที่เข้าใจผมขอบคุณจริงๆครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย